สวนสราญรมย์ร่วมสร้างสุขภาพจิตที่ดีเพื่อคนไทยของพ่อหลวง โรงพยาบาลสวนสราญรมย์ กรมสุขภาพจิตจังหวัดสุราษฎร์ธานี ให้บริการสุขภาพจิตทั้งส่งเสริม ป้องกัน และบำบัดรักษา เพื่อให้ผู้รับบริการและประชาชนทั่วไปมีสุขภาพจิตที่ดี ควบคู่ไปกับสุขภาพกายที่ดี เพื่อให้มีความสุขในการดำรงชีวิต งานสร้างเสริมสุขภาพจิตที่ดีเพื่อประชาชนไทยมีดังนี้ หนึ่ง งานจิตอาสาเพื่อสร้างสุขภาพจิตที่ดีแก่ประชาชน ในด้านการบริการได้แก่ การดำเนินการศูนย์พักพิงผู้ประสบอุทกภัยที่โรงพยาบาล เมื่อเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ มีผู้พักพิงประมาณ สี่ร้อย คน บุคลากรร่วมมือร่วมใจปรับปรุงสิ่งแวดล้อมในโรงพยาบาล เพื่อเสริมสร้างสุขภาพจิตที่ดีให้แก่ผู้ป่วยและประชาชนทั่วไป โดยดำเนินการทุกวันที่ ยี่สิบ ของเดือน มีการถางหญ้าตัดแต่งกิ่งไม้ ทาสีรั้วหน้าโรงพยาบาล ทำป้ายชื่อต้นไม้ในโรงพยาบาล เพื่อให้เยาวชนและประชาชนทั่วไปเข้ามาทัศนศึกษา ปรับปรุงสิ่งแวดล้อมเพื่อการเยียวยาจิตใจที่ตึกผู้ป่วย หรือ Healing Environment การบริการและให้ความร่วมมือกับชุมชนและองค์กรภายนอก ส่งเสริมแนวคิดด้าน ซี เอส อาร์ และ Open House ให้ประชาชนทั่วไปเข้าร่วมกิจกรรมเสริมสร้างสุขภาพจิตที่ดี ร่วมกับบุคลากรโรงพยาบาล ได้แก่การจัดกิจกรรม เจ็ดสิบห้า ปีโรงพยาบาล เผยแพร่ความรู้สุขภาพจิตมีการจัดเดินวิ่งการกุศล มีประชาชนมาร่วมกว่า แปดร้อย คน จัดมหรสพหนังตะลุงเชิงจริยธรรม มีผู้ร่วมกิจกรรม ห้าร้อย คน ร่วมกับชมรมจักรยานจัดกิจกรรมขี่จักรยานในพื้นที่โรงพยาบาล การมีจิตอาสาจากภายนอก มาร่วมช่วยกิจกรรมต่างๆ เช่น สอนผู้ป่วยเล่นคีย์บอร์ด หรือดนตรีบำบัด โดยจิตอาสาชาวต่างชาติร่วมบริจาคโลหิตกับกาชาดเพื่อเป็นพระราชกุศลสองครั้ง หนึ่งร้อยเก้า คน ร่วมบริจาคสิ่งของให้กับจังหวัดภาคกลางที่ประสบอุทกภัย การจัดจิตอาสาดูแลศูนย์ฟิตเนสให้กับชุมชนสราญรมย์ โดยมีประชาชนจากชุมชนอื่นๆในเทศบาล มาร่วมใช้บริการเป็นจำนวนมากโดยไม่มีค่าบริการ การจัดตั้งชมรมผู้สูงอายุของโรงพยาบาล มีผู้สูงอายุเป็นสมาชิกประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ คน มีกิจกรรมทุกเดือน บุคลากรจิตอาสา เข้าอบรมอปพร ช่วยดูแลความปลอดภัยในเขตโรงพยาบาลกว่า สี่ร้อย ไร่ และร่วมกับเทศบาลในงานบรรเทาสาธารณภัย สอง เสริมสร้างสุขภาพจิตที่ดีสู่ผู้ป่วยและชุมชน ได้แก่งานศาสนาบำบัดเช่น ศาสนาอิสลาม มีการจัดกิจกรรมให้ผู้ป่วยอิสลามที่ตึกผู้ป่วยอิสลาม สร้างศาลาละหมาดที่ตึกผู้ป่วย และห้องละหมาดที่ฝ่ายผู้ป่วยนอก ร่วมกับคณะกรรมการอิสลามจังหวัดและโต๊ะอิหม่าม จัดกิจกรรมวันอีดิลฟิตรีสัมพันธ์ มีกิจกรรมทางศาสนาร่วมกับผู้ป่วยและญาติ นอกจากนี้โรงพยาบาลกำลังดำเนินการทำวิจัย กระบวนการรักษาผู้ป่วยอิสลามในโรงพยาบาลจิตเวช เปรียบเทียบประเทศไทยและมาเลเซีย โดยเก็บข้อมูลที่โรงพยาบาลจิตเวชบาฮาเกียในรัฐเปรัก ประเทศมาเลเซีย ศาสนาพุทธ นิมนต์พระมาแสดงธรรมและตักบาตรข้างเตียงที่ตึก ให้กับผู้ป่วยระยะสุดท้าย และผู้ป่วยทั่วไป จัดพิมพ์หนังสือสวดมนต์และธรรมะเผยแพร่ให้กับผู้ป่วยทุกตึก ให้ผู้ป่วยสวดมนต์ฟังเทปธรรมะ ให้ผู้ป่วยร่วมตักบาตรฟังธรรม และจัดกิจกรรมทางศาสนาและตามประเพณี เพื่อเสริมสร้างสุขภาพจิตที่ดี นอกจากนี้ได้ส่งเสริมผู้ป่วยให้มีกิจกรรมในชุมชนภายนอกโรงพยาบาล เช่น ช่วยดูแลผู้ประสบอุทกภัย แจกน้ำอาหารและบรรจุถุงยังชีพ นำผู้ป่วยบริจาคของให้ชุมชนภายนอก นำผู้ป่วยไปวัด และตักบาตรตามประเพณีในชุมชนนอกโรงพยาบาล สาม บูรณาการงานเสริมสร้างสุขภาพจิตที่ดีสู่ญาติ ชุมชนและท้องถิ่น ได้แก่ โครงการบ้านเติมรัก โดยจัดเป็นศูนย์ต้นแบบการเรียนรู้ การใช้ชีวิต พัฒนาคุณภาพชีวิตผู้บกพร่องทางจิต เพื่อคืนสู่สังคม กลุ่มเป้าหมายเป็นกลุ่มผู้ป่วยจำหน่ายแล้ว ที่เต็มใจเข้าร่วมโครงการ และยินดีเปิดเผยตัวต่อสาธารณชน โครงการนี้จัดแล้วสองรุ่นรุ่นละ ยี่สิบ คน ระยะเวลารุ่นละสามเดือน โดยไม่ใช้งบของทางราชการ และได้รับการสนับสนุนจากสมาคมญาติผู้บกพร่องทางจิตกระทรวงพัฒนาสังคม การดำเนินงาน มีกิจกรรมต่างๆในศูนย์บ้านเติมรัก เพื่อพัฒนาศักยภาพผู้ป่วยจิตเวช ทั้งด้านคุณค่าตนเอง ด้านการงานและสังคม ตลอดจนญาติและครอบครัวให้เข้าใจและยอมรับผู้ป่วยกลับบ้าน มีการดำเนินการโดยจิตอาสาสหวิชาชีพ ร่วมกับจิตอาสาบุคคลภายนอก เป็นวิทยากรฝึกอาชีพต่างๆ ตามแนวพระราชดำริเศรษฐกิจพอเพียง เช่นนวดแผนไทย ทำไข่เค็ม เพาะเห็ด เลี้ยงปลา ปลูกผัก ทำน้ำยาล้างจาน งานฝีมือ และสกรีนเสื้อ มีการฝึกทักษะชีวิตการอยู่ร่วมกันในครอบครัวและชุมชน โดยนำไปร่วมกิจกรรมต่างๆนอกศูนย์ เช่น ช่วยกิจกรรมในชุมชน ออกนิทรรศการ เข้าร่วมประชุม ร่วมงานพิธี และทัศนศึกษา โครงการนี้มีผลการดำเนินงานดียิ่ง ผู้ป่วยมีสุขภาพจิตดีขึ้นและพร้อมกลับสู่สังคม โครงการนี้ได้รับความสนใจจากหลายหน่วยงานมาเยี่ยมชม และได้รับการยกย่องให้เป็นศูนย์ต้นแบบดีเด่น ในการฟื้นฟูดูแลผู้ป่วยด้านสุขภาพจิตจากสำนักงานพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการแห่งชาติ กระทรวงพัฒนาสังคม และได้รับรางวัลจากสำนักงานพัฒนาสังคมจังหวัดสุราษฎร์ธานี รวมทั้งได้รับคำชมเชยจากผู้บริหารกรมสุขภาพจิตและสมาคมญาติผู้บกพร่องทางจิตด้วย โครงการสายใยครอบครัว ล้อมรั้วด้วยรักก่อนกลับชุมชน ได้รับรางวัล Humanize Healthcare จากนายแพทย์ประเวศวสี เป็นการดูแลผู้ป่วยจิตเวชด้วยหัวใจของความเป็นมนุษย์ บูรณาการเสริมสร้างสุขภาพจิตของผู้ป่วยอย่างต่อเนื่อง สู่ญาติและชุมชน โดยท้องถิ่นมีส่วนร่วมกับโรงพยาบาลดูแลผู้ป่วยจิตเวชตามแนวคิดเศรษฐกิจพอเพียง โดยบุคลากรพาผู้ป่วยไปเยี่ยมบ้าน และทำกิจกรรมร่วมกับญาติและชุมชนต่างๆ ในจังหวัดนครศรีธรรมราชและจังหวัดสุราษฎร์ธานี ตั้งชมรมพาตัวใจกลับบ้าน ฝึกสมาธิ การขอขมากรรมต่อญาติ ฝึกพูดดี ฝึกสติ ทำบัญชีครัวเรือน กิจกรรมลดละเลิกอบายมุข พบว่าชุมชนให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีผู้ป่วยมีความสุขมากขึ้น มีอาการสงบ ให้ความร่วมมือในการรักษา มีสุขภาพจิตดีขึ้น กิจกรรมต่างๆของทีมงานโรงพยาบาลสวนสราญรมย์ เป็นการพร้อมใจกันสร้างเสริมสุขภาพจิตที่ดีแก่ผู้รับบริการและประชาชนทั่วไป ยังครอบคลุมแบบองค์รวม ทั้งกาย จิต สังคมและจิตวิญญาณ ให้การดูแลด้วยหัวใจของความเป็นมนุษย์เพื่อให้คนไทยมีความสุขกายสุขใจ ความสุขของปวงชนไทย คือความสุขของพ่อหลวง ชาวสวนสราญรมย์น้อมใจ พร้อมกันทำความดีตามพระบรมราโชวาท และเจริญรอยตามเบื้องพระยุคลบาทของพระองค์ท่านต่อไป ขอพระองค์ทรงพระเจริญยิ่งยืนนาน สวัสดีค่ะ